กันอยู่
ครับคนว่า
บอกเด้อประกาศเด้อบ่มีจักบาทดูดีอยู่
โอ้ยเขาเจ้าหูว่าอันอันทุนที่กี่อันนั่นน่ะหายก็กีบแงกไปหรอก
เออ
ที่อันขึ้นหายนะครับ
มันเนี่ยเฮ็ดจักสมัยใดแล้วบ่รู้จักนำดอก
พศใด
นี่บางเดือนก่อนไม่ไปนี่
เดือนก่อน
มันโดนและล่ะแต่ว่าเพิ่นนั่น
โตเพิ่นนั่นไปบอกอาจารย์ผมบ่มีเงินจักบาทเด้อาจารย์ก็บ่ตายมาเผามานี่โอ้บ่ย่านดอกพระซื่อๆว่ะถ้าเผามีเท่าใดก็ใส่กันมีหยังก็ถวายกันไปว่ะ
อืม
ค่าอยู่ค่ากินแล้วอันอย่างทุกเจ้าคืออย่างทุกญาติโยมที่ทั้งนี้เห็นเพิ่นมีบารมีแม่นบ่
ร่วมด้วย
ก็อาจจะว่าเพิ่นมีเงินหลาย
หลาย
บ่มีจักบาทเลย
คือเขาคือเขาเอาไปงาบเบิด
เรื่องข่าวอยู่
เออ
นี่ข่าวว่า
เจริญ
เขาเอาเงินเพิ่นไปแล้วว่าซั่นเพิ่นบอกให้ฟังอยู่
นั่นแหละ
นี่ประจำวัด
เออ
อันนี้
ไปตลาดไปบ้านเพื่อนครับ
โอ้
นั่นเอ้ยคักไว้เออนั่นแล้วก็ว่าว่าข้าวเดียวข้าวเดียววันนัดว่า
นี่เดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เพิ่นใกล้บ่ายโมงแล้วเด้อ
ทำริม
ก็เลยก็คิดว่าโอ้มีเท่าใดเฮาก็จัดการไปเพราะว่าการตายมันบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่าเฮาสิตายยามใดมันบ่ฮู้ได้ว่าเฮาตายยามมีคือเฮาจน
แม่นมันบ่ได้
น้ำยังตายด้วยบ่ว่า
เตรียมการ
เออจังสิมีโยมมาทีหลังบ่หรือบ่มีหรือจังใดเฮาก็บ่ฮู้เด้
ครับ
เออบางคนว่าคือบ่ทาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไผสิฮู้น้ำบ่น่ะ
เจ้าสิมายามใดมื้อใดผู้มาเนาะ
เออ
ผู้ตายเพิ่นตายแล้วอันนี้บัด
ใครว่าคือบ่เล่นเป็ดไผสิเล่นเป็ดเป็นครูบาเพิ่นก็บ่ฮู้จักว่าเบอร์โทรลูกศิษย์ลูกหาเป็นไผนี่
นั่นแล้ว
โอ้ย
ผมเป็นลูกได้ฮู้แต่ผู้เดียวผู้ใกล้ชิดเพิ่นเขาก็บ่ได้มาไขให้เฮาฟังบ่ไขให้เฮาผู้นี้ฟังจำได้ฮู้ผู้ใด
บ่แล้ว
เขาก็เชิงของเขาคือกัน
ผมร้อยพันพันพันเดียวผม
สถานที่ตั้งเจดีย์นะครับนี่
งั้นลูกศิษย์
ตั้งเจดีย์หลวงปู่จันทร์
เขาสิบ่
วัดภูถ้ำพระกำลังจัดเตรียมสถานที่
เพราะว่าเวลาเขามีหยัง
จะกำหนดสร้าง
เราก็เขาสิเป็น
ถึงเดือนมิมิถุนา
คล้าย
กำหนดเดือนที่ ยี่สิบ มิถุนา
ๆกับนี่เนี่ย
ก่อนถึงทำบุญร้อยวัน
พวกปลั๊กไฟ
จะให้เสร็จก่อนนะครับ
อันนี้ผู้อื่นเลยบ่ฮู้จัก
นี่สถานที่กำลังก่อตั้งเจดีย์อยู่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาใคร
จากเพื่อตายแล้วบ่
สนใจจะทำบุญ
มีไผแน่ลูกศิษย์ลูกหา
ก็ติดต่อทางวัดเลยนะครับทำบุญสมทบสร้างเจดีย์หลวงปู่จันทร์ลูกศิษย์ลูกหา ก็ติดต่อมาได้นะครับ ทางวัดติดต่อทางวัดเลยนะครับ
ที่ว่า บานยาท่านั่งเนี่ย
ว่า จักรุ่นเลี้ยวมันบ่จักต้นไม้
เพื่อทำบุญอุทิศกุศลหาหลวงปู่
ว่าต้นนั้นต้นนี้รุ่นเลี้ยว ว่ามันบ่ผู้ว่าจักต้นไม้มันสิฮู้เนาะว่าจ้ะ
อาจารย์ก็บ่ได้เอาเบอร์โทรเล่าไว้ย่ายย่ายที่เว้านำเฮาแม่นเจ้าจะคือเพิ่นบ่
บัว ที่ว่าสิมาผมลอยบ้านเองครับ
เออที่ว่าที่อันเจ้าภาพอันนี้แม่ เจดีย์เฮา
ทำบุญร้อยวันวันที่แปดกันยานะครับ ก่อสร้างให้เสร็จก่อน เจดีย์หลวงพ่อ
เออจ้ะ
เอาไปกันบอกตัวกันไปดื้อ
นี่แหละสถานที่ตั้งกำลังก่อก่อสร้างอยู่นะครับ หลวงพ่อกำลัง คุยงานอยู่
อันลูกศิษย์ลูกหา
คลิปนี้ก็
ท่านอยากคิดถึงเพิ่นอยากอนุโมทนาก็จะร่วมสร้าง
เออสร้างเหมือนกัน
สร้าง เจดีย์น้อย ก็บ่น้อยเด้บักแสน
โอ้ยราคาแสนบ่
งบประมาณสร้างเจดีย์ก็ประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ ใครสนใจ จะทำบุญก็ติดต่อทางวัดเลยนะครับ
พอดีตัวกันตัวมันหลาย จำไปเนาะ
คลิปนี้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ
เรื่องไปเรื่องใหม่ไปไม่เรื่องเดียว
พุ่น